อืมไม่ต้องมาแย่งฉัน ไม่แย่งฉันกินหรอก
อีสมเพชจังเลย ดูสิ แต่งตัวก็สกปรก ข้าวหมาก็จะแย่งอีก เฮ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาปวดท้อง โอ้ยโอ้ยเราเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยไก่อันนี้บูดละ ทิ้งหน่อยดีกว่า
Okay.
มาพวกหมามา มีของฟรีจะให้ มามา เฮ้ยพวกแกอย่าแย่งกันสิแบ่งๆกันกิน เฮ้ย
บ้านนี้ คงจะมีตังค์นะเข้าไปขอตังค์บ้านนี้ดีกว่าโอ้ยหิวจนปวดท้องแล้ววันนี้ยังขอตังค์ใครไม่ได้เลยขอทานโอ้ยลำบากลำบนจริงๆเลยเอ๊ะ เด็กคนนั้นน่าจะอยู่บ้านนี้นี่นะโอ้ย นั่นหมา มันได้กินอะไรอะนั่นโอ้ยอิจฉาหมาจัง ไปขออะไรเด็กคนนั้นกินดีกว่าเผื่อจะมีของกินให้เรามั่งโอ้ย ฉันฉัน ฉันขอ เศษอาหารหรือขอเงินก็ได้จ้ะ ขอขอให้ฉันหน่อยนะจ๊ะฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยจ้ะนี่หลายวันแล้วจ้ะ
นี่ขอทาน ฉันไม่มีอะไรให้แกกินหรอกนะ มีแต่ข้าวบูดหมา ฮึงั้นก็ไป
เออโอ้ย ขอบขอบใจจ้ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากินจังเลย อร่อยอืมอืมอืมจะแม่แกกินหรอกอืมอืมจะแม่แกกินหรอกอืมเขาให้ฉันกินแล้วไม่ใช่ของแกแล้วหน่อยอืมไม่ต้องมาแย่งฉันเลยอืมอืมอืมไม่ต้องมาแย่งฉัน ไม่แม่แกกินหรอก
อีสมเพชจังเลย ดูสิ แต่งตัวก็สกปรก ข้าวหมาก็จะแย่งอีก เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาปวดท้อง โอ้ยโอ้ยเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมปวดท้องจัง อย่ากินของฉันนะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยขอทาน แกเป็นอะไรอ่ะ อย่ามาตายที่บ้านฉันนะ ไปไปไปตายที่อื่นไป ไปสิ ไป ไปนำประมงบ้านฉัน
ฉันฉันปวดท้องอยู่นะหนูอย่าไล่ฉันเลยนะ
แกมันก็แค่ขอทาน แกไม่มีค่าเลยหรอก ออกไป ไปเร็ว ไป
อย่าไล่ฉันเลยนะหนูนะฉันช่วยฉันด้วยนะฉันฉันกำลังปวดท้องเนี่ยโอ้ยปวดท้องจริงๆเหรอทำไมใจดำอย่างนี้อย่าไล่ฉันเลยนะหนูนะช่วยฉันด้วยเลยฉันปวดท้องช่วยฉันด้วย
ไปสิ นึกดูอีกที ขนาดหมาเราเรายังให้ข้าวกินเลย งั้นเราช่วยขอทานคนนี้ดีกว่า เรานี่นิสัยไม่ดีจริงๆเลย เฮ้ย คิดได้ไงเนี่ย นี่
อย่าไล่ฉัน
ฉันไม่ได้มาไล่แกหรอกไอ้ขอทาน ไปไปหาหมอเห็นว่าปวดท้อง
ฉันจ้าจ้าจ้าฉันปวดท้องจะช่วยฉันเหรอแกจะช่วยฉันเหรอ
ลุกขึ้นสิ ใช่
ขอบใจมากนะ โอ้ยปวดโอ้ยปวดท้องเลย ขอบใจมากนะหนูนะ โอ้ย โอ้ยสงสัยเพราะฉันกินข้าวบูดที่แกให้ฉันแน่เลย ฉันปวดท้อง โอ้ย
ไป ไปขึ้นรถ
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยอย่ารีบสิ โอ้ยฉันทนไม่ไหวเนี่ย โอ้ย